ดูกอนี้ กับกอใต้นี้ ถัดมาเลย เกือบเต็มถุงแล้ว นี่ อันนี้เปื่อย มีอีก ไป นู่น เห็นไหม ไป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  มาเจอขุมทรัพย์ มาเจอขุมทรัพย์ นู่นในฝั่งนู่นอีกเดี๋ยว นี่ เห็นไหม เห็นเห็ดไหม ว้าว สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้องเอ๋ย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ ข้างล่างโน้นอีก เดี๋ยวเราลงเรือเดินไปทางฝั่งนี้